กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของคำถามที่ว่าทำไมรูปปั้นกรีกโบราณถึงมีวัตถุคล้ายแล็ปท็อปอยู่ด้วย เป็นเวลานานแล้วที่มนุษย์พยายามพิสูจน์การมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว โดยเฉพาะในสมัยโบราณหลายพันหลายหมื่นปีก่อน เรามีข้อสงสัยว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกของเราในอดีตจริงหรือไม่ จากหลักฐานหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นภาพวาดโบราณบนผนังถ้ำหรือภาพแกะสลักของชาวอียิปต์ที่แสดงให้เห็นว่ามีภาพที่มีลักษณะแปลกๆคล้ายมนุษย์ต่างดาวหรือ UFO อยู่ในภาพมากมาย รวมไปถึงวัตถุต่างๆที่เหมือนกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะไปอยู่ในภาพได้ อย่างเช่นรูปปั้นกรีกโบราณนี้ ตำนานเล่าขานกันว่าโหรเดลฟี่ที่เปรียบเสมือนร่างทรงของเทพอพอลโลได้ติดต่อผ่านนักบวชต่างๆด้วยพลังเหนือธรรมชาติ โดยนักทฤษฎีสมคบคิดอ้างว่าการติดต่อเหนือธรรมชาตินั้นอาจเป็นการใช้แล็ปท็อปที่ทันสมัยและสิ้นสุดในช่วงยุคประติมากรรมกรีกตั้งแต่ 100 ปีก่อนคริสตกาล รูปปั้นกรีกโบราณของผู้หญิงผู้สูงศักดิ์กับคนรับใช้นี้ถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์เจพอนเกตตี้ในมาลิบู รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวัตถุที่มีความคล้ายคลึงกับแล็ปท็อปอยู่มาก แถมยังมีรูสองรู ดูราวกับว่ามันเอาไว้ใช้เสียบอุปกรณ์บางอย่างเช่น USB ได้อีกด้วย หากพระผู้เป็นเจ้าหรือเทพต่างๆในสมัยก่อนคือมนุษย์ต่างดาวที่ทรงภูมิปัญญาหรือมนุษย์โลกที่ย้อนเวลากลับไป พวกเขาอาจมอบเทคโนโลยีบางอย่างให้กับมนุษย์ในสมัยนั้นเพื่อเอาไว้ใช้ติดต่อสื่อสารก็เป็นได้ ในขณะที่นักประวัติศาสตร์หลายคนสันนิษฐานว่าวัตถุชิ้นนั้นอาจเป็นกล่องเครื่องประดับและแผ่นศิลาจารึกบางอย่าง ซึ่งไม่ใช่แล็ปท็อปอย่างแน่นอน ส่วนนักทฤษฎีสมคบคิดกล่าวว่าดวงตาของรูปปั้นจ้องมองไปที่ฝา ซึ่งถ้าเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ก็คือหน้าจอมากกว่าที่จะมองไปยังแผ่นด้านล่าง และนอกจากนั้นรูเสียบที่อยู่ด้านข้างนี้ก็ไม่ใช่กล่องใส่เครื่องประดับหรือแผ่นศิลาจารึกที่เคยเห็นในตัวอย่างอื่นๆอีกด้วย แล้วคุณล่ะคิดว่าวัตถุชิ้นนี้มันคืออะไรกันแน่ ถัดมาดูเรื่องราวช็อกโลก จริงๆแล้วรูปปั้นกรีกโบราณมีสีสันเป็นแบบนี้ สิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราเชื่อกันมานานอาจไม่ใช่ความจริงเสมอไป อย่างเช่นเรื่องราวของงานศิลปะและสถาปัตยกรรมชิ้นเอกของชาวกรีกและโรมันที่ทุกคนคุ้นเคยกับสีขาวและเหลืองนวลๆโดยปราศจากสีตกแต่งใดๆแต่เมื่อเร็วๆนี้วินเซนส์ บริงมานและนักโบราณคดีพิสูจน์แล้วว่าความเชื่อนี้มันผิดโดยสิ้นเชิงด้วยเทคโนโลยีอินฟราเรดและเอ็กซเรย์สเปกโตรสโคปีที่ช่วยให้นักวิจัยค้นพบร่องรอยสีเดิมของประติมากรรมโบราณเหล่านี้นั่นแสดงให้เห็นว่าครั้งหนึ่งรูปปั้นเหล่านี้เคยมีสีสันสดใสก่อนที่เวลาหลายศตวรรษที่ผ่านมาจะทำให้สีเดิมของพวกมันหายไป เพื่อให้ทุกคนได้มองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นวินเซนส์ได้ทำการสร้างประติมากรรมเหล่านี้ขึ้นมาใหม่พร้อมกับใส่สีลงไปให้มีความสมจริงเหมือนต้นฉบับไว้ให้มากที่สุดปัจจุบันนี้ประติมากรรมดังกล่าวได้ถูกนำไปจัดแสดงตามนิทรรศการหลายแห่งในหลายประเทศยังอยู่กันที่เรื่องราวของชาวกรีกโบราณประวัติศาสตร์มีข้อมูลว่าชาวกรีกโบราณสังเวยคนอัปลักษณ์ที่สุดในเมืองเพื่อการรอดพ้นจากภัยพิบัติเมื่อเราคิดถึงชาวกรีกโบราณเราอาจจะนึกถึงนักคิดที่ยิ่งใหญ่ปรัชญาคณิตศาสตร์และบรรดาเทพต่างๆแต่ถึงแม้ประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ของชาวกรีกจะมีแต่เรื่องยิ่งใหญ่ในสังคมของชาวกรีกเองก็ยังมีสิ่งที่เป็นจุดด่างพร้อยที่เลวร้ายอย่างไม่น่าเชื่อ พิธีกรรมที่โหดร้ายและรับไม่ได้มากที่สุดของชาวกรีกคือพิธีกรรมที่เรียกว่าฟาร์มากอสซึ่งเกี่ยวข้องกับการฆ่าสังหารผู้คนที่อัปลักษณ์ที่สุดในเมืองซึ่งหลายๆคนเป็นเด็กในช่วงเวลาแห่งความอดอยากและโรคระบาดชาวกรีกในเมืองและชาวบ้านต่างมองหาแพะรับบาปเพื่อโยนความผิดว่าเป็นสาเหตุของภัยพิบัติเหล่านี้เหล่าบรรดาคนที่มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ถูกโทษว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ทวยเทพพิโรธเหยื่อผู้โชคร้ายมักเป็นคนพิการและคนชั้นต่ำ ในคืนแห่งการสังเวยเลือดบรรดาเหยื่อจะถูกดูแลอย่างดีราวกับกษัตริย์ก่อนที่จะถูกสังเวยโดยการทุบตีถูกขว้างปาด้วยก้อนหินถูกเผาทั้งเป็นหรือแม้แต่ถูกโยนลงมาจากหน้าผาด้วยการขาดความรู้ของผู้คนสมัยก่อนทำให้ชาวกรีกเหล่านี้ไม่รู้ถึงต้นตอของภัยพิบัติต่างๆและต้องหาทางออกที่ไร้มนุษยธรรมอย่างที่สุดและเรื่องราวต่อไปนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวของการพบเครื่องรางโบราณอายุ 1,500 ปีที่เอาไว้ป้องกัน Evil Eye หรือในตาปีศาจเครื่องรางโบราณที่มีลักษณะคล้ายกับพระเครื่องในบ้านเราถูกค้นพบโดยนักสำรวจชาวอิสราเอลเมื่อประมาณ 40 ปีก่อนใกล้กับที่ศาสนสถานชาวยิวโบราณเพิ่งถูกส่งไปให้กับหน่วยงานโบราณวัตถุของอิสราเอลหลังจากเจ้าของเก่าถึงแก่กรรมเมื่อไม่นานมานี้เครื่องรางดังกล่าวถูกขุดค้นพบเจอทางภาคเหนือของอิสราเอลโดยคาดว่ามีอายุประมาณ 1,500 ปี ในยุคจักรวรรดิไบเซนไทน์เป็นจักรวรรดิที่สืบทอดโดยตรงจากจักรวรรดิโรมันในปลายสมัยโบราณและยุคกลาง โดยถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจักรวรรดิโรมันตะวันออก เครื่องรางดังกล่าวถูกทำมาจากทองสำริด มีการจารึกชื่อของพระเจ้าของชาวยิว IAW หรือที่หมายถึงพระยาเว เป็นตัวอักษรกรีกโบราณ นอกจากนั้นยังมีอักขระลงอาคมเอาไว้เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และคำสาปของ Evil Eye หรือในตาปีศาจ ขนาดของเครื่องรางโบราณนี้ยาวประมาณ 8 เซนติเมตร และกว้างประมาณ 4 เซนติเมตร ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเครื่องรางนี้ถูกพบบริเวณศาสนสถานของชาวยิวที่เมืองอาเบล ทางตะวันตกของทะเลกาลิลี จากตำแหน่งที่พบคาดว่าเครื่องรางนี้จะถูกสวมใส่โดยชาวยิวมาก่อน ในตาปีศาจคืออะไร สิ่งที่น่าสนใจก็คือเครื่องรางนี้ถูกเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันพลังแห่งความชั่วร้ายที่เรียกว่าในตาปีศาจที่เป็นความเชื่อที่แพร่กระจายไปตามวัฒนธรรมต่างๆ ทั้งทวีปแอฟริกา เอเชีย และยุโรป อย่างน้อยก็ย้อนหลังไปจนถึง 2,600 ปีก่อน ว่ากันว่าผู้วิเศษบางคนที่มีในตาปีศาจอาจจะมีอำนาจที่ทำให้ผู้คนตกเป็นทาสหลงเสน่ห์หรือแม้แต่สร้างความหายนะและโรคภัยไข้เจ็บให้กับผู้ที่ถูกจ้องมองได้ และการที่จะเอาชนะพลังแห่งความชั่วร้ายนี้ คุณจำเป็นต้องมีเครื่องรางนี้เอาไว้ป้องกันคำสาป และส่วนใหญ่มันมักจะถูกใช้เพื่อป้องกันเด็กและผู้หญิง ถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเรา เครื่องรางนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรจากพระเครื่องที่ถูกเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยคุณในเรื่องต่างๆได้ ทั้งสร้างความนิยมชมชอบ หรือแม้แต่ช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายได้ แต่สิ่งที่แตกต่างคือ ถึงแม้มันจะเก่าแก่กว่า 1,500 ปี แต่ราคาของมันจะไม่แพงไปกว่าพระเครื่องในบ้านเราอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้คือประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ